大家好สวัสดีทุกคนค่ะ今天วันนี้我们พวกเรา一起学汉语吧พวกเรามาเรียนภาษาจีนกันเถอะค่ะน่ะวันนี้เรา今天我们要学什么วันนี้เราจะเรียนอะไรกันคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนการพูดทักทายอันที่หนึ่งนะคะที่มีตัวอักษรจีนสามตัวยากนิดนึงนะออกเสียงตามหลอดซื้อเลยค่ะ打招呼打招呼แปลว่าการทักทายนะคะยกตัวอย่างการทักทายของเราในวันนี้เบื้องต้นก่อนคือคำว่า你好你好เรื่องที่สองค่ะ道谢道谢道谢ก็คือการขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะตัวอย่างของเราก็คือ谢谢谢谢และเรื่องสุดท้ายนะคะเป็นการถามตอบการถามตอบในภาษาจีนพูดได้ว่า问问แปลว่าถามและตาแปลว่าตอบค่ะ问答เราจะถามตอบกันเรื่องอะไรดูตัวจีนเลยนะ你叫什么名字你叫什么名字ค่ะและหนังสือที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือ标准教程นะทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะหรือที่เรารู้จักก็คือ Standard Course เอส เอช เค หนึ่งส่วนภาษาจีนด้านซ้ายมือเยอะๆอย่างนี้ก็คือ我们用的书我们用的书อ่าหนังสือที่เราใช้นะคะงั้นมาเริ่มกันเลยเนาะเรื่องที่หนึ่งค่ะอ่านว่าอะไรนะ怎么读呢เก่งมาก打招呼打招呼 greeting นะคะเราในเรื่องนี้ของเรามีการเพิ่มเติมการขอโทษด้วยนะไปเลยนะคะ我们先看生词พวกเราดูที่ new words กันก่อนเลยนะคะคำแรกนะคะ老师读ออกเสียงตาม老师เลยค่ะเนเยหนี หนี หรือออกกึ่งเสียงว่าหนีใช่ไหมคะเสียงสามมีการออกกึ่งเสียงได้ด้วยนะคะ และเคอเอา好好หรือออกกึ่งเสียง好好แปลว่าดีนะคะหรือแปลว่าจะแปลว่าโอเคก็ได้นะคะเวลาเราตอบรับนะ好อืม ทีนี้ถ้าเอาหนีกับห่าวมารวมกัน จะแปลว่าสวัสดีนะคะและมีการเปลี่ยนเสียงของเสียงสามด้วย เดี๋ยวออกเสียงไปพร้อมกับเราเลยนะคะ我们一起读你好มีคนหนีห่าวเราตอบว่าหนีห่าว โอเคนะคะส่วนคำว่า text เผื่อมีใครอยากรู้ด้านซ้ายมือออกเสียงตามเราเลยนะคะ课文课文课นะคะตัวแรกตัวอักษรจีนตัวแรกเนี่ย นะก็อาจจะแปลว่าบทเรียนแบบเรียนนะคะชั้นเรียนได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเขาไปผสมกับตัวไหน ส่วนคำว่าเหวินก็คือภาษาใช่ไหมอ่ะเราก็จะเห็นว่าเป็นภาษาที่ใช้ในบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่คำทักทายเลยนะคะหนีเห่า หนีเห่า อืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนจีนเวลาเจอหน้ากันถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะก็จะไม่ค่อยพูดคำว่าหนีห่าวเท่าไหร่นะ อืมอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะอันนี้เอาไว้ใช้เวลาเราเพิ่งเริ่มเรียนแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ สำหรับประโยคนี้ใช้บ่อยพอสมควรเลยนะคะโดยเฉพาะเวลาที่เราไปเจอกับผู้ใหญ่ เราจะไม่เรียกว่าหนีและเราจะเรียกเป็น คำที่สามเลยค่ะออกเสียง ตามเราเลยนะคะ เนอหยิน หนิน เนอหยินหนินนะคะ ท่าน เดี๋ยวช่วยจดไว้ด้วยนะคะว่าหนินตัวนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่สองเท่านั้น มีใครงงกับคำว่าสรรพนามบุรุษที่สองไหมคะหมายถึงว่าเราใช้เรียกหรือใช้ กล่าวถึงคนที่เรากำลังพูดคุยกับเขาอ่ะเหมือนในรูปนี้นะคะก็จะมีวัยรุ่นสองคนและมีผู้สูงอายุหนึ่งคน นะคะ วัยรุ่นก็สองคนนั้นนะคะคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะรับหน้าที่เป็น A พูดว่า หนินเห่าหนินเห่าแปลว่าสวัสดีครับท่านอืมนะคะจริงๆไม่ต้องแปลท่านออกมาก็ได้นะคะ ใช้เพื่อสุภาพนะคะหนินเห่า เนื่องจากว่าฝั่งวัยวัยเยาวรุ่นของเรานะคะ มีสองคน ผู้ใหญ่ก็เลยใส่ความเป็นพหูพจน์ลงไป ออกเสียงตามเราเลยค่ะ你们好你们好นะเพราะฉะนั้นนะคะ们ถ้าแปลก็คือแปลว่าพวกอ่ะแต่ภาษาอังกฤษก็คือ you หมดเลยจ้านะคะ ใส่คำว่าพวกลงไปนะคะ อย่างเช่น我们แปลว่า พวกเรานะคะอ่า老师们ก็คือพวกคุณครูใช่ไหม老师们นั่นเองนะคะอ่าต่อไป เรื่องที่เราเพิ่มเติมมานะคะ เรื่องนี้ค่ะทำไปเป็นสามคำเป็นเซตเลยนะคะ对不起的位对不起对不起ก็คือขอโทษค่ะ没关系没关系นะคะ แปลว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูทีละตัวนะคะ对ก็คือถูกใช่ไหมคะ不คือไม่ และฉี่จริงๆแปลว่าขึ้นหมายถึงว่าเราถูกไม่ขึ้นก็คือเราผิดนั่นเอง ถ้าแปลตรงตัวจะงง เพราะฉะนั้นเราซื้อเลยบอกว่าให้จำไปเลยสามคำรวดออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ对不起对不起และคำตอบรับของ对不起นะคะก็คือ没关系มัวเอ๋没没ก็คือไม่ได้ไม่มีนะคะ关系关系แปลว่าความสัมพันธ์ก็คือโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือไม่ได้สัมพันธ์กับฉันเขาก็เลยบอก没关系นั่นเองนะคะอ่ะสไลด์ถัดไปเลยนะ ลองมาฝึกกันดูค่ะเลี่ยนอีเลี่ยน สมมติดูในรูปนะคะ มีนักเรียนชายใส่หมวก และไม่ใส่หมวก นักเรียนชายใส่หมวกเตะฟุตบอลกระเด็นใส่หลังของคนไม่ใส่หมวก เราซื้อเขียนไว้แล้วว่านักเรียนชายใส่หมวกเป็น A เนาะ A พูดว่า และ B พูดว่า อ่านตัวจีนไหวไหม เชื่อว่าอ่านได้对不起没关系อืม เก่งมากค่ะ ต่อไปเรื่องที่สองแล้ว เรื่องที่สองแล้วสู้เขานะคะ เรื่องนี้ตัวอักษรจีนยากๆอีกแล้วสองตัวนะคะ道谢道谢คือขอบคุณค่ะ เป็นเป็นหัวข้อเนาะเป็น topic นะคะ เวลาเราพูดขอบคุณเราพูดแค่谢谢พอ谢谢ก็คือขอบคุณ หนูอยากขอบคุณใครพูดว่า谢谢พร้อมกับโค้งหัวลงนิดนึงเหมือนในรูปภาพเราเลย ในบทนี้เราจะเพิ่มเติมการบอกลาด้วยนะคะ ไปเลยนะคะ ออกเสียงตามหลักสูตรเลยนะคะ x ตัว x นะคะพินอินนะคะ ลิ้นลอยๆอยู่นะคะ c เยเชียเจอเสียงเบาด้วยเชียเชียเบาก็คือเบาไปเลยเชียเชียได้ไหม ไม่ออกชอช้างนะเชียเชียได้แล้วล่ะนะคะเชียเชียปู้ก็คือไม่ ปูคือเอ้าทำไมไม่ล่ะ ไม่ขอบคุณหรอใช่เลยนะคะ สมมุติว่ามีคนมาบอกเราว่าเชี่ยเฉียแล้วเราตอบสามารถตอบรับได้ว่าปูเชี่ยปูเชี่ยก็คือไม่ต้องขอบคุณนะ อืม เป็นคำตอบง่ายๆสังเกตรูปภาพประกอบของเราด้วย รูปภาพประกอบของเรา ก็คือเป็นคนวัยใกล้ๆกันใช้ได้นะคะอ่ะลองหันไปคุยกับเพื่อนซิเชี่ยเชี่ยปูเชี่ยใช้ได้นะคะ นี้อาจสมมติว่าเป็นทางการมากยิ่งขึ้น เราก็จะเติมคนที่เราอยากจะขอบคุณลงไปตอนท้ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเจียเซียหนีเจียเซียหนีขอบคุณคุณมากนะอ่ะคุณน้าคนสวยผมสีดอกเลาของเรานะคะ ก็ได้รับถาดอาหารใช่ไหมก็ขอบคุณคนที่ยกมาให้นะคะ เป็นทางการนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ว่าปูเคอฉีปูเคอฉีก็คือไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจนะคะอ่ะตัวปู้แปลว่าอะไรนะ ไม่เคอฉีเคอฉีก็คือเกรงใจ รวมกันก็คือปูเคอฉีก็คือไม่ต้องเกรงใจนั่นเองนะคะ และเนื้อหาเพิ่มเติมของเรา再见再见再见สังเกตว่าตัว Z นะคะอ่าที่เราเรียนกันมาเนาะลิ้นจะมารออยู่หลังฟันแล้ว再见再见แล้วเจอกันอีกนะอ่าเดี๋ยวเราขอย้ำนิดนึงนะคะ再见มีสองความหมายก็คือ goodbye และแล้วเจอกันใหม่เก็บไว้ในคำเดียวเลย เราอยากจะ bye bye เพื่อนแล้วก็再见อยากจะ bye bye 老师ก็再见อ่าแต่อย่าเพิ่ง bye bye กันนะ ยังเหลืออีกเรื่องนึงไม่ยากไม่ยากไปเลยอ่าออกก่อนจะไปก็ต้องฝึกหัดนิดนึงนะคะ อ่านได้ไหม เราเน้นการดูตัวอักษรจีนแล้วอ่านเลยนะคะ เด็กน้อยพูดว่าเชี่ยเสียเก่งมาก คุณน้าพูดว่า พูดได้สองแบบคุณน้าพูดได้สองแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างแรกเป็นทางการนิดนึงใช้ว่า不客气不客气หรือ不谢不谢เก่งมากค่ะ และเรื่องสุดท้ายของเรานะคะ问答เรื่องการถามตอบเกี่ยวข้องกับชื่อของเราเลยนะคะ你叫什么名字มีคำศัพท์ใหม่สี่ตัวเลยนะคะอ่าก็คือคำว่าเจียวจีเยี่ยวเจียวนี่ความหมายมีอยู่แล้วนะ และคำถัดไปคำที่สองค่ะ什么什么อะไรชื่อเอิน神什么คำที่สามค่ะ名字名字摸赢名字名字และคำที่สี่我我ฉัน มีชื่อเฉพาะด้วยค่ะ ตัวแรกเป็นอะไรคะ เป็นนามสกุลค่ะ คนจีนจะเอานามสกุลขึ้นก่อนนะ เขานามสกุลของเขาหรือว่าแซ่ของเขาก็คือ เลอเอียหลี่แซ่หลี่ค่ะ และเย่เป็นชื่อของเขาค่ะ หลี่เย่สถานการณ์จำลองของเรานะคะ เกิดขึ้นที่โรงเรียนใช่ไหมดูจากภาษาอังกฤษนะคะ โรงเรียนภาษาจีนพูดว่า在学校在学校มามาลองจำลองเหตุการณ์กันเลย你叫什么名字我叫李月อ่าอ่านตามหลักสูตรนะคะ你叫什么名字我叫李月คุณชื่อว่าอะไร ฉันชื่อว่าหลี่เย่อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเลิกเรียนมาฝึกเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงนะคะ สมมุติว่าเรามีเพื่อนอยู่สี่คนมีชื่อดังต่อไปนี้นะคะ แล้วเราซื้อเป็นคนถามเนาะ หนูสมมุติตัวเองเป็นทั้งสี่คนนี้เลยนะ你叫什么名字เก่งมาก我叫晶晶你叫什么名字我叫丁一你叫什么名字我叫田丽และสุดท้ายค่ะ你叫什么名字我叫乐乐อ่ะอยากได้ชื่อไหนนะคะ วันนี้ไปอย่าลืมไป大声朗读อีกรอบหนึ่งนะ อย่าลืมไปอ่านเสียงดัง ๆ อีกรอบนึงค่ะ ว่าเสียงออดหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะ再见。